โอเคนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราจะมาเดินชมกันครับ
อ่า
อ้าวเรา ไปมาแล้วเนี่ย
ต้นน้ำจะพามาเดินชม
อ้าวมันเจอเจอภูผาพอดีเลย
อ้าว
อ้าว
เจอใครด้วย
เจอภูผาเจอภูผากับก้าพอดีเลย
เจอใครด้วย
ของมาจากไอ้ห้ามอุ้ยมีคนมา
สวัสดีครับภูผา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปไหนอ่ะ
อ่ะมากันที่ผาจะพาไปด้วยนะครับไปครับไปนะ
อ่า โอเคครับ
ไปไหน
โอเค
พี่ผาจะพาไปด้วย
ไปด้วย
ไปเลยครับ ตากล้องตามมาอยู่ครับ
มาถึงมามาถึงมา
โอ้โห
ไปอะครับพี่
โอ้เดินอ้อมมาได้ทั่วเลยนะครับ วัดนี้
โอ้ใช่ครับมันแบบมันมันเชื่อมต่อกันเลยอะ
โอ้โห เยี่ยมจริงๆเลย
ไม่ต้องเดินตรงนี้เหรอ
โอ้โห ดูกำแพงวัดสิครับ อลังการมาก หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าสวนสวยๆอย่างนี้อยู่ในวัดใช่ไหมครับ อืม โอ้โห มีลำธารด้วยครับ
ไปฮะเดี๋ยวเราเดินเข้าตรงนี้กันหาบอกมีถ้ำด้วยไปค่ะเดี๋ยวเดินตรงนี้
นี่ โอ้โห มีลำธารตรงนี้ด้วย
หิน
มีปลาไหมปลา
ไม่มีนะคะที่นี่ไม่มีปลา
กล้าเดินดีๆนะลูก
ไม่หาอยากเดินมั้งอ่ะ
ไปทำไมอ่ะเดินดี
นี่ครับ สุดยอดไปเลย
นี่นะครับนี่ตรงนี้มีทางไปอีกครับ
โอ้โห ทำไว้เยี่ยมเลยนะครับเนี่ย
นี่ครับตรงนั้นทางไปไม่ได้นะ
นี่
ๆครับครับ
โอ้โห
แล้วตรงนี้ไปได้เหรอลูกตรงนี้ไปได้เหรอ
โอเค เราจบ
ไปได้ครับแต่ตรง
เราจบคลิปนี้ก่อนนะ
เราจบคลิปนี้ก่อนครับเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับว่า
ตรงนู้นไปไม่ได้นะครับครับ
สรุปว่าทางนี้จะไปได้หรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ